ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อติดตามเรื่องราวใหม่ๆได้ที่เรื่องลึกลับ Channel Will O' the Wisp เป็นสิ่งที่แปลกประหลาดที่เกิดขึ้นในอังกฤษ โดยเฉพาะตรงแถบที่เรียกว่ามอร์แลนด์ Will o' the Wisp นี้มีลักษณะเป็นแสงวับวับแวมแวมเกิดขึ้นที่บริเวณผิวน้ำหรือในบึง หรือแถวๆที่ดินเฉอะแฉะริมบึงนั่นเอง แสงอย่างว่านี้ไม่มีใครสามารถอธิบายได้ว่าเกิดขึ้นจากอะไร และมาจากไหน แต่คนที่อยู่ในบริเวณแถบนั้นมักจะเชื่อกันว่า เป็นแสงของคนตีเหล็กที่ชื่อว่าวิลที่ยังคงมีบาปติดตัวและไม่สามารถไปไหนได้ มีเรื่องเล่าต่อๆกันมาว่านายวิลช่างตีเหล็ก เขาเป็นช่างตีเหล็กที่ออกจะไม่เหมือนช่างตีเหล็กทั่วๆไปสักหน่อย ซึ่งโดยปกติช่างตีเหล็กทั่วๆไปมักจะมีนิสัยที่ตรงไปตรงมา มีความซื่อสัตย์ ในขณะที่วิลมีลักษณะนิสัยที่ตรงข้าม เขาเป็นคนขี้ชอเลาะ มีเล่ห์เหลี่ยมเยอะ และตามตำนานก็บอกเอาไว้ว่าที่เขาเป็นคนแบบนี้ก็เพราะว่าวิลไปคบค้าสมาคมกับบรรดาปีศาจในสมัยที่เขายังฝึกงานอยู่นั่นเอง วิลเป็นคนที่ชอบแหกกฎหลายประการ ทั้งการเป็นมนุษย์ที่ตั้งขึ้นมาเพื่อการอยู่ร่วมกัน และกฎของศาสนาที่ตราเอาไว้อย่างเข้มงวด จึงไม่แปลกเลยที่เขาจะต้องตายก่อนวัยอันควร เพราะว่าเขาไปคบชู้กับเมียชาวบ้าน เมื่อผัวของเมียผู้นั้นมาพบเข้า วิลก็เลยโดนประหารชีวิตไปตามกฎระเบียบของยุคสมัยนั้น และตามตำนานก็บอกเล่าว่า วิญญาณของวิลเมื่อตายไปแล้ว ก็ล่องลอยไปอยู่ที่ประตูสวรรค์ เพื่อรอคอยคำตัดสินของเซนต์ปีเตอร์ และในตอนนี้เอง วิลก็สามารถใช้ skill โกหกโกไหว้ของเขา อ้อนวอนขอให้ท่านเซนต์ปีเตอร์เห็นใจ โดยที่เขาขอโอกาสกลับตัวไปเป็นคนดีอีกสักครั้ง และใครจะเชื่อว่าในตอนสุดท้ายท่านเซนต์ปีเตอร์จะตกลง ท่านยอมให้วิลได้ฟื้นคืนชีพขึ้นมาทำความดีอีกครั้ง และเมื่อกลับมามีชีวิตอีกครั้ง นายวิลก็ปฏิบัติตัวดีจริงๆตามคำสาบาน เพียงแต่ว่าเมื่อทำความดีอยู่ได้ไม่เท่าไหร่ เขาก็หมดอายุขัยลงตามชีวิตของเขา และคราวนี้ก็ไม่สามารถไปต่อได้อีกแล้วจริงๆ เมื่อความดีกับความชั่วที่นายวิวทำมีน้ำหนักเท่าๆกัน ทำให้เขาก็ไม่สามารถไปลงนรกได้ และเขาก็ไม่สามารถขึ้นสวรรค์ได้ด้วยเช่นกัน ทำให้วิญญาณของวิวจึงต้องมาเล่ร่อนไปเรื่อยๆ อยู่ในโลกมนุษย์อย่างไม่มีจุดหมาย ท่ามกลางความมืด บรรดาเทพเจ้าเห็นจึงเกิดความสงสาร และประทานแสงสว่างให้ในยามค่ำคืน และนี่จึงเป็นตำนานของแสงวับวับแวมแวมที่ชาวบ้านเห็นบนผิวน้ำในยามค่ำคืน และมันเป็นแสงที่นายวิวได้ใช้ส่องทางให้เขาไม่ว่าจะไปลงนรกหรือสวรรค์ก็ตาม หากใครชอบฟังเรื่องราวลึกลับ ตำนานสยองขวัญ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ได้ที่เรื่องลึกลับ แชนแนล สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน ขอบคุณเรื่องราวดีๆ จากหนังสือ The Book of Fantastic Creatures เขียนขึ้นโดยคุณคอสมอส